ตุ๊บิตุ๊บตุ๊บิตุ๊บิตบตบิตุบิตุ๊บิตุ๊บิตุบิตุ๊บิตุบิตส๊บิตบตบิตบิตบตบิตบิตบตบิตบิตตบิตตบิบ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 บบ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 ตบบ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  ปะปะปะไล่ลืมนั่ง v ีไเด้อเ่เอาหมาป่าไปขายเหรอลิลีเ่เบมาป่าไปขายอ่ะฉันไรู้ว่าลเีไปขายฉันแบบที่เราไปขายแล้วมาป่ามาเขาเท่่บบอ เดี๋ยวเขาเพิ่งเดี๋ยวเพงอโหเต็มแล้วเดี๋ยเพิ่งีวพิง ไหนเห็นะโอ้โหจะกนันบกว่าคุณให้ักนคุณให้ดูเชื้อเพลงิงเาติดอะไรอ่ะอ,อ,อ,อะไรเขาแบอะไรไม่สิมาเอไม่สิมาพี่จะนั่งต๊ว v i อพีอืมอ่เคียากไมถ่ายดูด้วะ

ป,ป่ามันนอนตายเดี๋ยวฉันจ้างหมาป่าไปให้มันกินเอาวิ <c oughs> ่งหมาแล้วก็ซอบี้มันกินได้ทั้งหมาป่าแล้วก็หมามอยจะบุกอีกครั้ง

กดตกไปด้วยอูมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเพิ่งนะอดียเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเปิดน,นะออเ,นเไไดี๋ยวรอเช้าก่อนอออไม่ได้เฮ้ยมมันขึ้นไม่ได้วะ รีบมาเอาทำไมไมือติดรอบอะมือติดรอบปึ๊บ whoa 对，两个技能是高费。